มาจ้ะ มาทักทายพูดคุยกันเพื่อนๆ จ๋า บ้านเขาพาหาเงินเป็นหลัก แต่ว่าข่อยมักเข้าป่าหาเห็ด <laughs> ข่อยมักไปหาเห็ดเป็นหลักพี่น้องจ๋า โพดแล้วแม่นบ่ <laughs> ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของเฮาเนาะเพื่อนๆ เนาะ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปโลด ผู้อย่างหนึ่งเขาเจ้าก็หาคอนเทนต์ก็ขึ้นกกไม้พุ้นล่ะพี่น้อง ไปหาคอนเทนต์อยู่เทิงปลายฟ้าพุ้นล่ะ เขาก็ยังมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ความสุขของคนบ่เท่ากันเนาะจ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนก็มีความตั้งใจกันสู่คนเนาะจ้าเนาะ จากผู้ใดบ่เคยเต้นก็ยังเต้นเป็นเนาะพี่น้อง กล้าแสดงออกล่ะพี่น้อง เฮาเป็นครีเอเตอร์ บ่ว่าสิเป็นการรำร้อง เต้น ฟ้อน นี่ <laughs> มาแสดงให้เพื่อนๆ เบิ่งนะจ้าเนาะ ชีวิตเฮาสิได้มีสีสันในแต่ละมื้อ มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้วันหยุด ไม่ได้ไปไหนก็ไปเข้าป่า ความสุขของเรา ที่ได้ไปป่าธรรมชาติ สูดดมธรรมชาติเนาะเพื่อนๆ หาห้องหาเต็นท์อยู่ในป่าในดงพุ้นล่ะพี่น้อง ความสุขของเฮา บ่ต้องมีหยังมากมาย <laughs> แต่ละมื้อก็มีความสุข อยู่กับเพื่อนๆ ครีเอเตอร์สู่ผู้สู่คนเนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆ เด้อที่เข้ามาสนับสนุนเนาะจ้าเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันแต่ละมื้อเนาะเพื่อนๆ คันผู้ใดอยากให้ทางระบบเปิดค่าการมองเห็นให้ไวก็หมั่นขยันลงคลิปเพื่อนๆ จ๋า โฆษณาหมู่ก็อย่าข้ามพี่น้อง เบิ่งให้จบ ระบบเพิ่นก็สิได้เห็นความตั้งใจเฮา เพิ่นก็สิได้มองว่าเฮามีส่วนร่วมเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็สิได้เปิดค่าการมองเห็นให้ นั่นล่ะพี่น้องจ๋า หมั่นขยันลงคลิป วันหนึ่งก็ห้าเครื่องมือ บ่ว่าสิเป็นข้อความ รูปภาพ สตอรี่ คลิปสั้นคลิปยาวเฮาหั่นล่ะเพื่อนๆ จ๋า ลงให้สม่ำเสมอ ขอให้เพื่อนๆ ครีเอเตอร์สู่ผู้สู่คน สู้ๆ เด้อจ้าเด้อ เฮาเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว เฮาก็ต้องมีความตั้งใจเนาะจ้าเนาะ สิมาเฮ็ดเล่นบ่ได้เด้พี่น้อง เปิดโหมดมืออาชีพ